ข้อ สิบเก้า นะครับเป็นการประยุกต์สมการแบรนูลลี โจทย์บอกความดันเกจของน้ำณจุดหนึ่งในท่อนะครับ เท่ากับสามคูณสิบกำลังห้าปาสคาล มีอัตราเร็ว หนึ่ง เมตรต่อวินาที ให้คำนวณหาความดันเกจณจุดที่ต่ำกว่าจุดแรก ยี่สิบ เมตร อย่างในภาพนี้ก็คืออันนี้นะครับ ตรงนี้ต่ำลงมา ยี่สิบ เมตรกับจุดนี้ ซึ่งมีพื้นที่หน้าตัดเป็นครึ่งหนึ่งของอันแรกก็คือถ้าตรงนี้พื้นที่หน้าตัดเป็น A ตรงนี้ก็คือ A ส่วนสองนะครับ จากหลักความต่อเนื่อง continuity เนี่ยเราได้ความสัมพันธ์ก็คือพื้นที่คูณอัตราเร็วนะครับ เป็นค่าคงตัว นั้นเราแทนค่าพื้นที่ด้วย A นะครับ เอ สอง ด้วย A ส่วนสอง ความเร็วณตำแหน่งที่หนึ่งคือ หนึ่ง เราจะคำนวณหาความเร็วตำแหน่งที่สองได้มีค่าเท่ากับเป็น สอง เท่า ก็คือ สอง เมตร per sec นะครับนำความเร็วนี้ไปแทนค่าในสมการแบรนูลลีนะครับ ณ ตำแหน่งที่หนึ่งมีความดันเป็น พี หนึ่ง ตำแหน่งที่สองมีความดันเป็น พี สอง นะครับ เปลี่ยนบวกความดันบรรยากาศเข้าไป เราได้เป็นความดันเกจ ความดันเกจที่ตำแหน่งที่หนึ่งกับความดันเกจตำแหน่งที่สอง แล้วก็ rho จี เอช หนึ่ง rho จี วี จัดสมการทั้งหมดนี้ใหม่เลยนะครับ เอา พี สอง ลบ พี ศูนย์ ตั้ง ย้ายอันนี้ไปด้านนี้ ย้ายนี้ไปด้านนี้ เราก็จะได้ พี หนึ่ง ลบ พี ศูนย์ เท่ากับ rho จี เอช หนึ่ง ลบ เอช สอง หนึ่งส่วนสอง rho V หนึ่งกำลังสองลบ V สองกำลังสองนะครับ เสร็จแล้วแทนค่าตัวเลขเข้าไป เราจะได้ความดันเกจณตำแหน่งที่สองคือ พี สอง ลบ พี ศูนย์ มีค่าเท่ากับ ห้าคูณสิบกำลังห้าปาสคาล ข้อ ยี่สิบ นะครับ ก็คล้ายกันกับข้อ สิบเก้า คือโจทย์บอกว่ามีแท้งน้ำขนาดใหญ่อันหนึ่งนะครับ ที่จุดที่หนึ่ง สูง สิบสี่ เมตร สิบสี่ เซนติเมตร จากพื้น เสร็จแล้วก็ต่อท่อออกมานะครับ มีท่อสองขนาด ท่อตำแหน่งที่สองเนี่ย ขนาดคือ ศูนย์จุดสี่ ตารางเมตร ตำแหน่งที่สามคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ตารางเมตรนะครับ ความสูงคือ สิบสี่ เซน แล้วก็ สิบ เซนทั้งคู่ตรงนี้นะครับ แทนค่าในสมการแบรนูลลีเราได้ พี หนึ่ง บวก rho g h หนึ่ง บวกหนึ่งส่วนสอง rho v หนึ่งกำลังสองเท่ากับ พี สาม ก็คือเราหา P ระหว่างตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สาม <coughs> เพราะว่าทั้งทั้งสองตำแหน่งนี้เนี่ยความดันเท่ากับความดันบรรยากาศนะครับ แทนค่า rho g h เข้าไป ย้ายสมการเราได้ rho g h นะครับ อันนี้ลบกันเหลือ สิบ เท่ากับหนึ่งส่วนสอง rho v สามกำลังสองเนี่ยจัดสมการนี้ใหม่ เอา สอง ไปคูณ เอา rho ไปหาร ก็ rho ตัด rho หายไป เราก็ได้ v สามกำลังสองเท่ากับ สอง g คูณด้วย สิบ เซนติเมตรนะครับ ก็คือ สิบ คูณ สิบกำลังลบสองเมตร ถอด square root สมการนี้เราได้ หนึ่งจุดสี่ เมตรต่อ sec จากนี้เรารู้ความเร็วแล้ว เราหาความสัมพันธ์ต่อเนื่องระหว่างจุดที่สองกับจุดที่สาม ใช้สมการการต่อเนื่องคือ เอ สอง วี สอง เท่ากับ เอ สาม วี สาม จากตรงนี้เราได้ วี สอง เท่ากับ เอ สาม ส่วน เอ สอง คูณด้วย วี สาม วี สาม เราทราบค่าแล้ว เราแทนค่าเข้าไป เอ สาม คือ ตามที่โจทย์กำหนดคือเราต้องเปลี่ยนตัวเลขนะครับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็ เอ สอง คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ กดเครื่องเลขมาได้คำตอบ ตัวเลขอาจจะต่างจากตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้ผมแทนค่าตัวเลขไม่ตรงกับที่โจทย์กำหนดไว้นะครับ จากตรงนี้เราได้ พี สอง ลบ พี ศูนย์ เท่ากับ rho g h หนึ่ง ลบ h สอง บวก หนึ่ง สอง rho v หนึ่งกำลังสอง ลบ v สองกำลังสอง ที่เหลือแทนค่าตัวเลขเราได้ P ลบ P ศูนย์ ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ปาสคาล ถามหาอัตราการไหลก็จาก A คูณ V นะครับ A คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า V คือ หนึ่งจุดสี่ แล้วได้ Q คือ ศูนย์จุดเจ็ด เมตร per